มาลองดูหน่อยนึงนะครับเมื่อกี้มีตัวขยับนะครับแนวขอบคันนา โดนนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ แต่ก็โอเคเลยครับแต้มแรกก็ถือว่า ไซส์เล็กๆนะครับ เมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามานะครับตอนที่เดินเข้ามา ดูหมายนะครับก็สังเกตอยู่ เห็นมันกัดลูกปลาอยู่นะครับไซส์อ้วนมากนะครับ ช่อนไซส์เล็กๆไซส์ปลาเค็มนะครับ มาหมายนี้นะครับก็ขอสวัสดี FC และก็เพื่อนๆนักตกปลานะครับสำหรับวันนี้ น้ำบังก็ออกมาตีหมายทุ่งนานะครับซึ่งเป็นหมายที่ น้ำเริ่มลดใหม่ๆนะครับ น้ำเริ่มลดใหม่ๆ ก็ปลาไซส์ก็ไม่ใหญ่นะครับไซส์เล็กๆนะครับไซส์เล็กๆก็ถือว่าได้ลุ้นตัวอยู่ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ลงหมายเดี๋ยวจะลองตีเลาะไปเรื่อยๆนะครับ เลาะเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆนะครับริมคันนาอย่างเนี้ย ช่วงน้ำลดใหม่ๆนี้โอกาสได้ลุ้นตัวนะครับกัดดีมาก เมื่อกี้ตีไป2ไม้หรือว่า3ไม้ไม่แน่ใจนะครับกัดเลย โอเคนะครับแต้มแรก หมายแรกโดนสุดยอดมากครับ ตามกันต่อไป มาดู จุดนี้นะครับช่อนเว้นกัดเมื่อกี้เดี๋ยวลองตีดู กัดแต่ก็ไม่โดน เดี๋ยว ไอ้กบตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาช่อน เดี๋ยวจะเอากบ สายป๊อปนะครับให้มันกัดดู ตัวเล็กๆนะครับ โยกปลาช่อน เดี๋ยวลองใช้สายป๊อปดูนะครับ กัดอีกด้วยครับ ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูมุมนั้นนะครับ มุมนา เป็นแนวคลื่น ไม่ได้ติดกาดนะครับ กัดพลาด กัดพลาดไม่เอา มันทำมากัดตรงนี้ครับ พลาด เสียดายมากเลย สวยๆนะครับเมื่อกี้ โอ้โห พลาดซะแล้ว โอ้โห มันตามมากัดใกล้เลยนะครับเมื่อกี้มุมกล้องเห็นปะ เสียดายจัง เดี๋ยวลองตีฝั่งนี้มั้งนะครับ เช็คมุมกล้องนิดนึง โอเคโอเค ตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กมากเลยลงมือ เหยื่อขาดติดปากปลาไปนะ เหยื่อขาดนะครับ ตอนที่ว่า ปลามันกัดปุ๊บเนี่ย เหยื่อยังอยู่ในปากปลาเนี่ยปลาก็กระโดดขึ้นมาสะบัดอีกทีนะ เฮ้ยเสียดายนะครับ ไม่ได้สำรวจด้วยนะครับ เชือกมัน สายมันผูกด้วยนะครับ ต้องตัดทิ้งครับ เสียดายเหยื่อขาดติดปากปลาไปเลย เสียดายเสียดายสำหรับแต้มนี้เสียดายมากนะครับเมื่อกี้ตี ไปกับเหยื่อสายป๊อปนะครับโดนเต็มๆเลยนะครับตรงมุมปาก ใช้สวยนะครับใช้ประมาณสักครึ่งกิโลน่าจะได้ โอเคครับฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตีไปเรื่อยๆก่อนฝนน่าจะ พ้นเรียบ ลมแรงนะครับคิดว่าน่าจะ ลมฝนน่าจะผ่านนะครับ พอหมุนกล้องมาทางนี้นะครับมันกัด <laughs> เมื่อกี้ไม่กัด ตกกันข้ามหมดเลย มุมกล้องหันมุมกล้องผิดกัดทันที ใช้ปลาเค็มนะครับใช้ปลาเค็ม ก็โอเคนะครับพอใช้ได้ เมื่อกี้ <laughs> ตอนที่หันมุมกล้องไปฝั่งโน้นนะครับมันไม่กัด พอหันฝั่งนี้มันกัด โอเคนะครับอย่างน้อยก็ได้ตัวนะครับ สุดยอดมากครับ วันนี้นะครับออกมาตกปลาก็ เจอไซส์แรกนะครับเจอตัวแรก นี่ไม่พลาดเลยคิดว่าวันนี้คงจะโอ้โหหมานแล้ว คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว แต่ปรากฏว่าผิดคาดนะครับ มีไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ไซส์ประมาณสัก ตีว่าประมาณสักครึ่งกิโลนะครับ2ตัว พลาดไปเสียดายมากนะครับ ตัวแรกที่พลาดก็ กัดนะครับแล้วก็วัดปุ๊บก็สะบัดหลุดกระโดดหนีไปเลยพอตัวที่2นะครับก็พลาดอีกนะครับแต่พลาดครั้งนี้พลาดโดยแถมเหยื่อไว้ด้วยนะครับก็เสียดายนะครับกบคิ้วตัวนั้นตัวหมาเลยนะครับ แต่ว่า หลังจากนั้นก็มีกัดนะครับมีกัดแต่ว่าไม่ได้ตัวนะครับ มีกัดนะครับได้ตัวแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ไอตัวที่ได้นะครับ ก็ไซส์สวยๆอยู่ นะครับ มีไซส์สวยๆอยู่ไซส์ตัวนี้ก็ประมาณสักครึ่งกิโลกว่าๆนะครับ ส่วนไอตัวเล็กนี้กะว่าจะปล่อยเลยนะครับแต่ว่ามันเจ็บเยอะเกินกลัวว่ามันจะตายนะครับก็เลยเอาไปทำอาหาร แต่ก็ที่เหลือ 2-3 แต้มนะครับ ใส่ปลาเค็ม โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้กับข้าวนะครับ เหนื่อยหมดแรงนะครับมากินกล้วยเมื่อกี้ พากล้วยมาด้วยนะครับ <laughs> กินไปลูกเลยยังเหลืออีกลูกนึง ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะพอแค่นี้นะครับเพราะ แต่ว่า ลมเริ่มนิ่งนะครับ หมดแรงแล้ว <laughs> กะว่าจะตีต่อนะครับแต่หมดแรงแล้ว โอเคนะครับก็ขอฝาก FC เพื่อนๆนักตกปลาและก็เพื่อนที่กำลังติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปครั้งต่อๆไป แต่ก็เจอกันใหม่นะครับว่านะบังจะออกไปตีหมายไหนนะครับออกเปลี่ยนตีปลาช่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่าน้ำ เริ่มลดนะครับ โอกาสที่จะได้ตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับโอเคครับก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ